ข้าจะครองโลก ก่อนที่ข้าจะหลับไป I will conquer the world before I get to sleep. โหสายตาแววตาอันมุ่งมั่นกำลังจะหลับแล้วนะคะ この世は俺に、俺のものにする。でも、眠い、眠い。世の中眠い、眠い。